วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการจูนแอมป์คลาสดีแปลงนะฮะจูนมาสอนวิธีการจูนแอมป์คลาสดีแปลงนะฮะก็ดูตามนะฮะเอาไวๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวตัวนี้ก็เป็นปุ่ม gain นะปุ่ม gain ความดังปุ่มแรกตัวนี้ก็ ก่อนจะจูนเราก็เบาเบาเบาพวกแอมป์ปิดปิดไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเริ่มใหม่นะปิดไว้ก่อนเลย ปุ่มต่างๆพวกนี้ปิดไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมาไล่ทีละตัวนะ อ่าตัวนี้อ่าก่อนเราจะจูน อ่าเราก็เปิดอ่าตัวปุ่มแรกมันจะเป็น gain แอมป์นะฮะตัวนี้เป็นความดังนะฮะตัวนี้เราก็เปิดไว้ประมาณนึงก่อนนะสัก สักห้าโมงกว่าหรือเที่ยงอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วอ่าเวลาเราจูนความตัดความถี่ได้แล้วเราค่อยมาเร่ง มาเร่งเอาจะเอาบ่ายโมงบ่ายสองหรือว่าเที่ยงอะไรประมาณนี้ก็ดู ดูความดังเอาว่าจะจะเอาประมาณไหนนะอย่างตัวนี้ก็อ่า ปุ่ม gain ความดังก็เปิดไว้ประมาณนึงก่อนนะนิดนึงประมาณสักสิบเอ็ดโมงอย่างเงี้ยประมาณนี้ก่อน อ่าส่วนอ่าปุ่มที่สองตัวนี้มันจะเป็นปุ่ม แอล พี เอฟ นะตัวเนี้ย ปุ่ม แอล พี เอฟ ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มเป็นความถี่กลางแหลมนะถ้าเป็นคลาสดีแปลง มันจะเป็นความถี่อ่ากลางแหลมมันก็จะมีเสียงกลางกับแหลมนะตัวนี้ถ้าเราหมุนมาซ้ายสุดอ่าอย่างนี้มันก็มันจะแหลมมันจะไม่ออกมันจะออกแต่เสียงกลาง แต่ถ้าเราหมุนมาขวาสุดอย่างนี้นะมันก็จะมีแหลม อ่าออกมาด้วยนะฮะเนี่ยตัวนี้นะฮะจะเป็นปุ่มเป็นกลางแหลมความถี่กลางแหลม ส่วนใหญ่เวลาผมจูนผมก็จะหมุนไว้ขวาขวาสุดเลยนะฮะเนี่ยเพื่อให้มันมี อ่าเสียงกลางแล้วก็มีแหลมออกมาด้วยนะฮะตัวนี้นะ หมุนไว้ขวาสุดเลยอ่า ส่วนปุ่มที่สามก็จะเป็น subsonic นะฮะ subsonic subsonic ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเป็นเหมือนเสียงกลางเป็น mid low นะเป็น mid low เสียงกลางที่มันมีความถี่ต่ำมีอะไรด้วยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ อ่าถ้าเราเปิดไว้ขวาสุด มันก็จะเป็นแต่เสียงกลางอย่างเดียวมันจะไม่มี mid low mid bass อะไรอย่างเงี้ยนะ นะส่วนใหญ่อ่าถ้า อ่าผมก็จะปรับมาประมาณสัก เนี่ยแหละฮะถ้าเราหมุนมาซ้ายสุดมันจะมีเสียงเบสเสียงอะไรเข้ามาลำโพงเราเหมือนมีกลางติดเบสมี mid low mid bass อย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเราหมุนมาซ้ายจนสุดเนี่ยมันก็จะเข้าเยอะหน่อย ลำโพงก็อาจจะรับไม่ไหวหรืออาจจะพังได้ต้องต้องตัวนี้ต้องดูอาการลำโพงนะตัวนี้ ส่วนใหญ่เวลาผมหมุนมาอ่าผมก็ผมจูนผมจะหมุนไว้ขวาขวาสุดก่อนตัว subsonic เนี่ยปุ่มที่สามเนี่ย ทีนี้เราก็หมุนค่อยๆหมุนมาแล้วก็ฟังเอาดูอาการลำโพงด้วยส่วนใหญ่ผมก็จะมาเปิด ปรับปรับไว้ก็อยู่ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนิดๆนี่นะเกือบเที่ยงอย่างเงี้ยนะทีนี้พวกนี้เราก็ต้องดูดูดูอาการลำโพงเราแล้วก็ดูเสียงนะฟังเอาว่าเราชอบหนาประมาณไหนมี mid low mid bass เอาประมาณไหนนะเนี่ยตัวเนี้ย ก็จะมีความถี่ต่ำเข้ามานะตัวนี้ อ่าส่วนตัวอ่าสองตัวสุดท้ายตัวนี้ผมจะปิดไว้นะจะไม่ได้ใช้ อ่าฟรีอ่า freq ตัวนี้ผมก็ปิดไว้ซ้ายสุดนะขวาสุดนี่คือเปิดซ้ายสุดก็คือปิด ผมจะปิดไว้นะ อ่าส่วน boost bass ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ boost นะไม่ได้ใช้ ถ้าเรา boost ก็เปิดขวาสุด อ่าส่วนซ้ายอ่าถ้าไม่ใช้ก็ปิดมาซ้ายสุด ส่วนใหญ่สองตัวนี้ผมก็จะปิดมาซ้ายสุดนะ สองตัวสุดท้าย อ่า freq กับ boost bass นะตัวนี้ปิดไว้ซ้ายสุด นะ ส่วนถ้าเราตัดความถี่ได้ถูกใจแล้วอ่า gain แอมป์เราจะเร่งประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ลองมาขยับมาเร่งเอา จะเปิดบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายอะไรได้นะฮะลองดูนะ ลองไปใช้งานดู ลองไปปรับใช้งานดูนะครับผม